แหมลูกใครใครก็ห่วงปกติเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าทีนี้น้องยังแบบสิบสี่ยังไม่สิบห้าแล้วก็จะมีคำถามที่คนถามเรื่องแฟนเรื่องอะไรเงี้ยก็ก็ต้องบอกว่าไม่รู้จินตนาการไม่ออกว่าไม่รู้ว่าจะอายุเท่าไหร่แล้วเขาจะเริ่มชอบผู้ชายหรือมีใครเข้ามาอะไรเป็นเรื่องเลย
เอ
introvert introvert
Introvert ปลอม
อ
ปลอม
ไม่
เป็นเรื่องเลย
หลายคนเลยไม่กล้าจ้างงานเลยนะ
ออกจากบ้านไม่อะไร
introvert ปลอม introvert ปลอมก็คือไม่ใช่ introvert จริง
เฮ้ย
คือเรารู้สึกว่าเราอ่าอยากเข้าสังคมน้อยลง
เรามี
จริง ๆ มันไม่ใช่การป่วยมันเป็นความแก่ มันเป็นจริง ๆ ก็เป็นกันเยอะ เพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นปุ๊บเราก็ชอบมีอ่าความชอบอยู่คนเดียวชอบอะไร ดังนั้นเวลาไปทำงาน พอเป็นงานที่มันแปลกใหม่มาก เราจะมีความวิตกกังวลมากเป็นพิเศษว่าเอ้ยเราไม่รู้จักทีมงานนี้ เราไม่รู้จักเขาเลยเราเราไม่ถนัดเหมือนงานเนี้ย <laughs> แต่ว่ารับเพราะว่าอยากอันนี้อันนี้ต้องถ้าเกิดว่างานน่าทำจริงๆเนี่ยอันนี้อันนี้ควรรับเพราะว่าแบบว่ามีประโยชน์เพื่อสังคม
เราจะมีความเกรง
แล้วก็ที่กลัวมันต้องกลัวอยู่แล้ว เพราะว่าผมร้องเพลงของฝั่งเบเกอรี่อย่างเงี้ยเหมือนเมื่อกี้จะเห็นว่าผมแบบ movement น้อย
อืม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 
เออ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 
เพราะว่ามันร้องยาก
ก็เราสายเต้นนะ
ใช่ ถ้าเต้นถนัดกว่า
เหมือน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 เราต้องต่อสู้ต่อสู้กับตัวเองต่อสู้กับอย่างนี้เหรอต้องจะแบบ
เออ
ความรู้สึก
เออ
เออจริงๆอยากอยู่นิ่ง
ต่อสู้ไม่ไม่อย่างคอนเสิร์ตอะปกติเขาร้องเพลงตัวเอง
ๆอ่า
เออ
หรือถ้าไม่ร้องเพลงตัวเองมันก็จะเป็น part ร็อก part
อ่า
อะไรที่เราถนัดแต่พอเพลงของพี่บอยโกสิยพงษ์อะมันมีความหรู <laughs> มีความแบบจังหวะโน้ตที่แบบเฮ้ยอย่างเมื่อกี้ตอนเปลี่ยนท่อนอะไม่มีนับให้
เออเออ
แล้วเปลี่ยนคีย์ไม่มีคอร์ดนำไปให้ ให้เปลี่ยนเอง
เออ
เออ
มันก็เป็นศาสตร์ที่เราแบบ โอ้เพลงเพลงระดับแบบพวกพี่ตู่ภพธรพวกอะไรเขาอ๋อเขาร้องอย่างนี้กันเหรอ
เออเออ
แต่พี่โจ๊กยืนยันว่าพี่โจ๊กยังรับงานอยู่เนาะไม่ได้ว่าไม่รับ
รับ ไม่มีพูดเลยว่าไม่รับงานเพียงแต่ว่ามีความวิตกกังวลในสิ่งที่แปลกใหม่ เช่นแบบว่าเอ่ออยู่ดีๆจะให้ทำงานอะไรแล้วก็ต้องแล้วก็รับเลยอะไรเงี้ยอาจจะอาจจะต้องถอยออกมาดูก่อนว่าแบบว่าเราถนัดจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วแล้วจากที่ออกไปคนมันมีคน inbox เข้ามาหรือเพื่อนเพื่อนวงการเฮ้ยฉันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยไหมแบบว่า
ไม่ไม่ inbox เข้ามาครับ เพราะว่าจริง ๆเขาเป็นก่อนแล้ว เขาไม่เขาไม่ออกมาพูด
อ๋อ
จริง ๆ มันไม่ใช่อาการป่วย มันเป็นใครก็เป็น
เออ
มันก็เป็นสิ่งว่า โดยเฉพาะนักร้อง
อ่า
อ่านักแสดงเลยต้องชินอยู่แล้วเจอนักข่าวเจออะไรเต็มไปหมด
อ่า
นักร้องเขานานๆเจอนักข่าวนะเขาจะเจอตอนเขาจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่กันอย่างนี้
อืม อ่า
อาถามสิปามีเล่นซิทคอมไหม <laughs> ก็ไม่มีเพราะทุกคนก็มี
เออ
safe zone มี comfort zone จริงๆเรื่องจริงๆคือเรื่องนี้มากกว่า
อ่า อ่า เออแล้วแล้วแล้วพอออกไปเนี่ยกลัวคนแบบว่าไม่กล้าจ้าง
ครับ
จ้าง
ไหมแบบ
เออ
งานไงพอบอกแบบ
เออแบบ
ใดๆ
เป็นคนเสียอะไรเงี้ยครับ
คน
ไม่กล้าจ้างงาน
ใช
เออแบบว่าเอ้า
เออ่แบบคนเข้าใจผิดอย่าง
เออว่าแบบ
คือพี่โจ๊กบอกว่าเบื่อง่ายอะไร
เงี้ย
เออ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคนก็ไม่กล้าจ้างแล้ว
เออ
ก็ยังจ้างอยู่
อ่า เออเออ
จ้างได้จ้างได้
<laughs> ยังไม่แต่คนที่ไม่จ้างเขาอาจจะไม่รู้ว่าใครบ้าง
เออ
เออไม่กล้า
เออ
<laughs> นะครับ
เออ
เออก็ยังไม่มีปัญหาพวกนี้เข้ามาใ
เออ
ยืนยัน
ช่ครับ
อืม
เนาะยังรับจ้างมาเถอะ
รับรับเหมือนเดิมรับเหมือนเดิมครับ
เออเออ
เออ
ก็ใช่ครับ
เออเออแต่หนึ่งสิ่งก็คือจะได้เห็นกันอยู่ตลอดในโซเชียลก็คือเต้นกับลูกสาวตลอดเวลา
ตลอดแต่ว่าก็อาจจะไม่ตลอดมากนะเพราะหมายความว่าแบบว่าเขาเป็น เหมือนเป็นศิลปินมีค่ายมีอะไรอย่างเงี้ยการที่ภาพเรา จะเข้าไปไปไปอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะทำให้อ่าภาพลักษณ์ในการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปของเขา อ่ามีผลอะไรมากเปล่าแล้วก็แบบว่านานๆทีก็ไปแจมบ้างแต่อาจจะถ้าเมื่อก่อนน่ะ ก็คือจะมีเกาะ อยู่กับลูกตลอดเวลา อย่างเดี๋ยวนี้พอร้องเพลงเนี่ยอย่างคลิปล่าสุดดีดกีตาร์ให้
ค่ะ
ก็มีแต่เสียงกีตาร์เข้าไป
เออเออ เอ
<laughs> ไม่อยากไปเกาะแกะเขามาก
อ
อ่า
เออเป็นไงคะห่วงไหมคะลูกสาวโอ้โหสวยมากเลยเนี่ย
ครับ แหมลูกใครใครก็ห่วง
อืม
ปกติเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าทีนี้น้องยังแบบสิบสี่ยังไม่สิบห้า
อืม อือหือ อืม
นั่นก็จะมีคำถามที่คนถามเรื่องแฟนเรื่องอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ต้องบอกว่า ไม่รู้จินตนาการ ไม่ออกว่าไม่รู้ว่าจะอายุเท่าไหร่แล้วเขาจะเริ่ม
เออ อืม
ชอบผู้ชายหรือมีใครเข้ามาอะไร
เออแต่เวลาพี่โจ๊กทำอ่าในคอนเทนต์ในโซเชียลก็เหมือนแบบคุณพ่อดุห่วงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจริงหรือยังไงคะ
อืม แปะหนวด
ปลอม
ขู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
จะเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
มันเป็นการ
ไม่เชื่อ
มันเป็นการขู่ไว้ก่อนใช่ไหมคะ
เออ
มันเป็นคำตอบที่ตอบยากมากเพราะผมยังไม่เคยเผชิญหน้ากับ
อ่า
เอ่อคนที่มาจีบลูก
อ่าเออ
อ่า
ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นผมถึงจะบอกกับทุกท่านได้
อ่า
เออเออเออ
อ่ะแล้วเราแล้วแล้วแล้วเรามีได้บอกลูกไหมล่ะว่าแบบนู่นนี่นั่น
เสียงเปลี่ยนแล้วเสียงเปลี่ยนแล้ว
เออมีอะไรบอกพ่อได้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยังไม่แบบ เออแบบ อย่าเพิ่งมีนะ
<laughs> สิ่งที่กลัวเลยนะ
เออเออเออ
เออเออ
คือกลัว รู้คนสุดท้ายหรือไม่รู้
อ่า
เพราะว่าลูกสาวคุยกับแม่
อ่าเออ
อ๋อ
เขาคุยกับแม่ก่อนนอนทุกคืน
อ่า
อืม
บางวันหายเขาไปคุยกันเป็นชั่วโมง
อ
อืื
มอืม
ม
มีอะไรป่ะลูก ไม่มี
เออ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 
ดังนั้นก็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 จะกังวลเรื่องนี้นิดนึงว่าเอาวันหนึ่งมีแล้วก็จะไม่กล้าบอกพ่อหรือเปล่าก็บอกอยากจะบอกว่ามีอะไรก็บอกพ่อนะ
และ อ่า
แต่ส่วนตัวพี่พี่โจ๊กเป็นแบบสายดุหรือสายเข้มหรือสายยังไงคะ
no ไม่ดุเลยแม่ดุ
อ่า
ก็ไม่กลัวผมเลย
อืม
อืม
แล้วเรามีน้อยใจไหมแบบว่าเฮ้ยทำไมลูกไม่คุยด้วยแบบไม่คุยแบบไม่คุยกับแม่อะไรเงี้ยอืม
เออเออหรือ หรือเข้าใจว่าแบบลูกเป็นลูกสาวใช่ไหม
<laughs> เข้าใจมากกว่ามากกว่าน้อยใจเพราะว่าผู้หญิง
อ๋อแบบ อืม
บางทีเราเข้าไปคุยด้วยเราก็ทะเลาะ
อ่า
<laughs>
เพราะว่าแบบให้ผู้หญิงคุยกันมันอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบผู้ชายมันแข็งกระด้างไปในในความละเอียดอ่อนที่สาวๆเขาคุยกัน
อ่า อื
ครับ
ม